สวัสดีครับจิ๊บครับ วันนี้เราก็จะมารีวิวอนิเมะ The Movie กันนะครับ กับเรื่อง Fate Grand Order The Movie นะครับ Divine Realm of the Round Table Camelot Paladin Agateram นะครับ ก็ขอรีวิวกันแบบเอาเฉพาะเนื้อๆเลยแล้วกันนะครับ แบบรวบรัดจะได้ไม่ยืดยาว ก็สำหรับภาคนี้นะครับ ก็จะเป็นภาคที่สรุปเนื้อหาทั้งหมดของจุดนะครับ เอกฐานที่ หก หรือว่า Six Singularity นะครับ ซึ่งเป็นหนึ่งในเนื้อหาของเกม Fate Grand Order นั่นเอง โดยภาคนี้ก็จะเป็นภาคของการเคลียร์ทุกอย่างนะครับ ที่มีมาตั้งแต่ part แรกก็คือเรื่องของเหตุผลของตัวละครนะครับ จุดมุ่งหมายของแต่ละตัวละครรวมถึงการกระทำของแต่ละตัวละครที่เขามีเหตุผลในการกระทำของแต่ละคนเป็นยังไงนั่นเอง ก็การเล่าเรื่องนะครับผมก็แน่นอนสำหรับภาคนี้ก็คือไม่พูดพร่ำทำเพลงเนาะเพราะว่าเป็นภาคต่อก็คือมาแบบรวบรัดเลยนะครับ ค่อนข้างที่จะเดินเนื้อเรื่องได้เร็วดีนะครับ เพราะว่าเขาน่าจะเก็บเพื่อให้ไปสู่ช่วงท้ายๆที่โอเคมันเป็นเรื่องของการเคลียร์ปัญหา มีการต่อสู้เกิดขึ้น ซึ่งภาคเนี้ยมันก็ดูมีหลาย fight หลายคู่นะครับ และแน่นอนครับผมว่าพอมันมีหลาย fight หลายคู่เนี่ย เรื่องของงานภาพมันก็จะต้องรับภาระหนักพอสมควร แต่ว่าปัญหาก็คืองานภาพสำหรับภาคเนี้ยบางฉากการต่อสู้เนี่ยผมก็บอกว่ามันโอเคนะ หมายถึงว่ามันก็ดูได้เป็นฉากต่อสู้แบบที่เป็นสเกลระดับทั่วๆไปนะครับ ไปจนถึงระดับแบบบูล้างผลาญ ซึ่งไอ้ไอ้บูล้างผลาญเนี่ยแหละที่ผมยังรู้สึกว่าเออมันดูมีปัญหาอยู่ ก็คือด้วยเรื่องของภาพที่มันออกมานะครับ ซึ่งตรงเนี้ยปัญหาในที่เนี้ยผมก็เลยไม่รู้ว่ามันเป็นเรื่องของ เวลากับงบประมาณหรือว่าในเรื่องของมุมแบบที่เป็นทางด้านศิลปะ ซึ่งตรงเนี้ยผมอาจจะเข้าไม่ถึง ผมก็เลยไม่รู้ว่าผมควรจะ มองมันไปในทางมุมไหน แต่ว่าถ้าให้ผมสรุปแบบเร็วๆผมก็รู้สึกเออมันคือเรื่องของ เวลาและงบประมาณแหละ มันเลยทำออกมาได้เป็นแบบนี้นะ เพราะว่าเขาอาจจะมีเวลาที่จำกัด ก็เลยอาจจะต้องเอาเวลาตรงเนี้ยไปทำภาพในส่วนอื่นแทน เพื่อให้ภาพในส่วนอื่นมันดูดีขึ้น ซึ่งตรงเนี้ยมันเป็นฉากต่อสู้อาจจะต้องยอมปล่อยให้เป็นอย่างนั้นไปนะครับ แล้วก็ในด้านของเพลงประกอบนะครับผมเพลงประกอบ สำหรับผมผมรู้สึกประทับใจเพลงประกอบที่เป็นเพลงปิดของเรื่องอะที่ end credit ขึ้นมานะครับ ก็เป็นเพลงที่ขับร้องโดยนะครับคนพากย์เบดิเวียเลยนั่นเอง ส่วนเพลงประกอบหรือว่าพวกซาวด์แทร็กในเรื่อง อันนี้ผมค่อนข้างที่จะยังเฉยๆนะ เพราะว่าตัวของเพลงประกอบเขาเนี่ยเป็นเพลงที่ไม่ได้ แต่งมาแบบเป็นเขาเรียกไงเป็นกลางๆเนาะไม่ได้อิงเชื้อชาติของตัวละครด้วย แบบว่าพอถึงฉากตัวละครที่เป็นเชื้อชาตินี้เนี่ยเพลงจะออกไปในทางเนี้ยมันไม่รู้สึกผมไม่ค่อยรู้สึกถึงตรงนั้นสักเท่าไหร่ เพลงจะใช้เป็นเพลงแบบกลางๆนะครับ ใช้ได้กับ หลายๆตัวละครเลยนั่นเอง มันก็เลยจะดูไม่ได้โดดเด่นสักเท่าไหร่ แล้วก็ย้อนกลับมาด้วยเรื่องของงานภาพนะครับผมตัวของงานภาพถ้ามองในอีกมุมหนึ่งดีๆมันก็ถือว่าอยู่ในเกณฑ์ที่อาจจะโอเคเนาะเพราะมันเป็นสเกล งานที่เป็น The Movie แต่พอพูดถึงเรื่องของการเอามาเปรียบเทียบแล้วเนี่ยซึ่งแน่นอนนะผม Fate ที่เป็น The Movie ที่เปรียบเทียบได้ใกล้ๆกันก็คือเป็น Fate Heaven Feel เนาะซึ่งพอเรางานภาพของ Fate Heaven Feel มาเทียบกับ Fate Grand Order ภาค Camelot เนี่ยมันก็อาจจะพอพูดได้ว่า Fate Grand Order อาจจะยังทำได้ไม่ดีสักเท่าไหร่นะครับพอเปรียบเทียบกันแล้วเนี่ยเราก็จะเห็นภาพได้อย่างชัดเจนมากขึ้นก็โดยรวมนะครับสำหรับการรีวิวอนิเมะ The Movie นะครับ Fate Grand Order ภาค Round Table part ที่สองเนี่ยก็สรุปทุกอย่างได้ค่อนข้างโอเคแล้วล่ะผมดูแล้วผมก็ไม่ได้รู้สึกว่าติดค้างอะไรต่อนะครับก็จะไปกันต่อกับบทที่เจ็ดนะครับบาบิโลเนียซึ่งอันนั้นมันก็เป็นภาคอนิเมะทีวีไปแล้วนะครับใครที่ยังไม่ดูก็ลองไปหาดูกันได้นะครับและแน่นอนนะครับผมว่าสำหรับการรีวิวอนิเมะที่เป็น The Movie เรื่องต่อไปเนี่ยสำหรับผมก็คงจะเป็นโคนันนะครับ The Movie ยี่สิบสี่ ภาคกระสุนเพลิงนั่นเองโดยที่ตอนแรกผมลังเลระหว่างโคนันกับ Sword Art นะแต่ว่าด้วยความที่ Sword Art ผมยังดูไม่ครบทุกภาคอ่ะผมดูข้ามไปบางภาคด้วยก็เลยอาจจะเอามารีวิวที่หลังแบบคร่าวๆแล้วกันนะครับก็จะประมาณนี้นะครับผมสำหรับการรีวิวในวันนี้ก็ขอฝากคลิปรีวิวกันไว้ด้วยนะครับครั้งต่อไปผมจะมารีวิวอนิเมะหรือว่ารีวิว figure อะไรนั่นเนี่ยก็อย่าลืมติดตามกันด้วยนะครับสำหรับวันนี้ผมก็ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ